วะ
เอ้า
มาเติมให้หน่อย
คุณเลนมามาคันนี้ไหม
อะไรมามาแข่งครับเจเลน
พี่เมอร์ปล่อยปล่อยพี่เลนลงก่อน
ไม่ มาดูเขามาดูเขาเฉย
พี่เลนเติมน้ำมันให้หน่อย
เนี่ย
คนจ่ายตังค์
เดี๋ยว เอ่อ โอนเงินนะ ค่อยๆโอนทีละคนนะครับ
ค่ากันเรียนโอนคันนี้
ต่อแถวต่อแถวโอนก็ได้ครับ
โอนที่อะไรมึงปล่อยกูก่อน
สามเก้าสี่นะครับ G ก่อนใช่ไหมสามเก้าสี่
โทรศัพท์หน่อยโอนไม่ได้ไม่มี
ผมจะดูทีละคนนะครับ
หมอ
เพิ่งโอนมา เดี๋ยวเพิ่งรีบโอนมาอ่าโอเค G ออกมาแล้ว
กินเต็มไง
ล็อบบี้ครับ
ฮะ
แล้วครับ
โจสตาร์ครับ
เป่าอะไรนะครับ
กินเต็มไง
สามเก้าสี่
กินเต็มเลยไง
เต็มอะไรเลย
สตาร์โอนแล้วครับ
โอ้
สามเก้าสี่ ASGARD โอนแล้วครับ ใช่ครับ
เย็นใจเย็นแดงใจเย็น อ๋อโอ้หลบคนละ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจ่ายค่าเช่ารถนะครับ
ใจเย็น
ผิดคันครับ
รถผม
ครับ ครับ
ไปเส้นไหนนะผมไม่ได้ฟังมาไม่ทัน
เอ่อโห
ตรงตามเส้นใหญ่พี่เมอร์พี่เมอร์พี่เมอร์ดูตามเส้นเส้นใหญ่ที่เราอยู่
เดี๋ยวเมอร์เดี๋ยวเมอร์ขับตามผมก็ได้ครับ
พี่เมอร์พี่เมอร์ดูตามเส้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้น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 ตามเส้นหลักไปเรื่อยๆเห็นปะมันจะไปเลี้ยวตรง Popular Street เห็นปะ
อ่าใช่ Popular ใช่ไหม
อ่าแล้วก็ตรงตาม
ดูคนนั่งกับผมด้วย
ผ่านไอโชว์รูมแล้วก็ตรงไปเรื่อย
ปัญหาเดียวที่ไม่ถึงอะไรรู้ปะ
อ่าอ่าแล้วก็
แล้วทะลุสนามกอล์ฟแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงลงทางไป
น้ำมันไม่ทันหมดหรอก
เลเวลเห็นปะ
เข้าใจ
แน่ไม่ได้
โอเคแล้วก็ไปเจอที่
ครับพี่อาทิตย์
ตัดเลยไหมคันนี้
ตัดคันนี้แหละ ของมันต้องมี
โอนตังมา
ตบแบ็คแล้วเลยแล้วตามมาหากันครับ ตบแบ็คเลยแล้วตามมาหากัน
มาไม่ขายอาทิตย์เก็บ
แจ๊น้ำมันหมดก่อนนะเมื่อกี้จากจากเต็มนะขับมาเนี่ยดูมันรถดิ
ไม่หมดไม่หมด
มาละอยากมา
พี่ทีแล้วพี่
ขึ้นมา
ขึ้นมาจะได้รับคันนี้
เส้นไหนไอ้เหี้ย
ตามตามผมมาตามผมมา
เอ่อเงินรางวัลตอนนี้แสนหกนะครับผม
โอ้โห
ไปกูได้ค่าอยู่แก๊งพวกนี้ละ
จะชนะหรือเปล่า
ใครก็ได้ขอหน่อยขอค่าอยู่แก๊งพวกนี้เถอะห้าแสนจ่ายคนเดียวเนี่ย
จะเอาอะไรไปสู้แม็กลาเรนกับไอ้นี่วะเนี่ยกับไอแปดวะเนี่ย
น้ำมันหมดแล้วเนี่ยจอดนานเนี่ย
แม็กลาเรนดูข้างหลัง
ดูคันหน้านะแต่ผมเปิดวงตะโกนนะคันหน้าออกออกเลยนะฮะ
ครับ
แข่งรถครับข้างหลังก็มีลำโพงสามห้าเหลืออยู่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมกวาดใครข้างหน้าของทั้งแถวเลย
หนึ่งสองสามรอบนะ
นี่ไงให้ลำโพงข้างหลังแบบ
อย่าขวางนะครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยตั้งใจชน
โหไอแปดแรงกว่า
นี่แดนเราเดินไหลเดินเส้นนั้นอ่ะจำได้ว่า
เออ
เต้นจากความเร็วอ่ะเต้นนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเขาชนกันตุ้ม
บอบอเราด้วย
ไอ้แปดโอ้ยไอ้แปดแรงโนหนึ่งแล้ว ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เนี่ย เนี่ยฮะเริ่มสามร้อยบวกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไงแดดแถวนี้คุ้นไหมใช้บ่อย
คุณคุณไหมคุณคุณนะทางเนี้ย
ตั้งแต่ตกจากความเร็วก็ไม่ค่อยอยากใช้เส้นนี้เลย ไม่ค่อยอยากใช้เส้นนี้เลย
กินนิ่มอ่ะกินนิ่มเลยอ่ะ ต้องตัดแล้วอาทิตย์
โอ้ยคนที่ขับ อา สามห้าอยู่
โหทิ้งจริงอ่ะ ทิ้งแบบทิ้งเลยอ่ะ
ไอ้แปดไปมันแรงยังวะ
ทิ้งคือเป็นทิ้งทิ้งเป็นทุ่งเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยได้ถึงแล้วเนี่ย
แต่โคตรแรงอ่ะ
ได้ไปฮะ คุณนะว่าเบรกทันแต่ไม่เบรกอ่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
นะดูด้วย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไปส้มครับไปส้ม
โอ้โหใจเย็น
อะไรไม่โอนโอน
ขอขอโทษครับ
ใจเย็นอะไรอ่ะ
ขอโทษครับ โอนตังค์เหรอ
ไปส้ม
เลขเจ็ดครับ
เลขเจ็ดนะ
ไปส้มครับ
ฉีกบอกเลยว่าฉีก
โกงมาก คุณเลนครับ เอาคนละครึ่งนะเราอ่ะ
ผมผมเอาแทนเรียนเองครับ ผมรับแทนเอง
โอ้
โอ้
กระเป๋าสองสามสองครับรับแทนรับแทน
ขอบคุณมากครับ คุณเลนกระเป๋าเลขอะไรครับ
สองสามสองครับ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
สองครับ
ได้ไหม
กระเป๋ายี่สิบสองใช่ไหมครับ
ครับ
เอ้าหมดกูโดนมือ
ใครชนะ
อยู่ดีก็ได้เงิน
แม็กลาเรนกิน
อ่า
เอ่อ
อะไรผมไม่ขออะไรบ้างผมขอค่าลงสมัครเนี่ย
พี่ไม่ใช่ผู้ชนะนะฮะ เดี๋ยวผมแจกกาชาคนละสองลูกมา
น่ารัก
เลขอะไรมา
สองสามสอง
แรงจริง อาทิตย์ของมันต้องมี อาทิตย์กูอยู่ไหน
พี่อาทิตย์เดี๋ยวกำลังมาพี่อาทิตย์ขับ
แม็กลาเรนกินเต็ม
อ่ะเดี๋ยวบอกเลขด้วยนะครับ
สองสามสองครับ
เฮ้ยไอแปดก็เอาเรื่องอยู่นะ
ใครขับเฟอร์พูดมาหน่อย
ขอบคุณครับ
แปดสามครับ
ถ้าตรงนี้มีใครเปิดรถมา ASGARD แทงเลยไหม
แทง
เฟอร์รารี่คันนี้